โอ้ย ปาด ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีตัวนี้
ตอนนี้ที่บักสองโล
โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศของการลงปลากันนะครับ พี่น้องครับ การลงปลาตึกแหหาปลาครับพี่น้องครับ อยู่อ่าแถวแถว หลัง หลังวัดป่านะครับ คุณผู้ชมครับหลังวัดป่า ของเทศบาลตำบลโคกจานนะครับเพิ่นชื่อว่าวัดป่าหนองหวายนะครับ น้องนี่นี่อยู่วัดป่าหนองหวายนะครับ คุณผู้ชมครับ บ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เตรียมความพร้อมลงแล้วนะครับ พี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องครับบ้านนี่ เอาละบ้านนี่เขามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ อ่ะทางนี้ก็สุดท้ายหมู่ทางนี้ เอาละบ้านนี่มาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องครับบ้านนี่ผู้ใดสิหวานหรือบ่หมานจังใดบ้านนี่ โอ้ ได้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 อุ้ยดิ้นดุกดิกดุกดิกเลย ปลาหยังครับนั่น บ่โอ้สลิดสลิดพี่น้องหมานหมานหมาน
จะหาว่าเบิ่งมันถอดตีนมัน นี่ก็ถืองาใหม่บอกใหญ่
มันเอาง่ายบ่
ไปให้มีใหม่อันหนึ่ง
หลายเลยพี่น้องโอ้ เต้นดงเดงดงเดงเลยพี่น้อง โอ้ ปลาอย่างนอกบนเต้นดงเดงดงเดงเลยมัน โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ขนาดถือไม้เด้เนาะครับเนาะ โอ้ขนาดถือไม้ยังได้หลายอยู่บางพี่น้องเบิ่ง โอ้สุดยอดสุดยอด ขนาดเพิ่นว่าใส่ล่ะได้บ่ได้บ่ ใส่ล่ะ โอ้ ลอยมาอีกแล้วตัวนี้
เอ้ย นี่มึงมาอยู่นี่กูจะ
โอ้ย ปาด
ได้อยู่วันที่กูว่าแล้ว
ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีตัวนี้
ตอนนี้สิบักสองโล
โอ้ย